สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ มาแล้ว อี พี สอง ดราม่ายังไม่จบครับ พิมพิชยาเจอทัวร์เวียดนามลงหนักถึงขั้นขู่ฆ่าก่อนไปแข่งซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า มันยังไม่จบครับ เรื่องนี้กลายเป็นดราม่าระดับชาติที่ลุกลามบานปลายเกินกว่าแค่เกมวอลเลย์บอลไปแล้วครับ เมื่อควีนบีม พิมพิชยาก๊กรัม บีหลังเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยนะครับกำลังตกเป็นเป้าหมายโจมตีอย่างหนักจากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามที่แห่กันเข้ามาถล่มโซเชียลของเธอ ล่าสุดนะครับ ถึงขั้นมีการขู่ฆ่าเอาชีวิตก่อนที่ทีมชาติไทยจะเดินทางไปแข่งขันสัปดาห์ที่สองของซีวีลีกที่เวียดนามครับ จุดเริ่มดราม่ารับทันหรือบอลตกพื้น ย้อนไปวันที่ สาม สิงหาคมนะครับ ในเกมนัดชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกที่โคราชนะครับ ไทยเฉือนเวียดนามสุดมัน สามต่อสอง เซต โดยมีจังหวะสำคัญที่กลายเป็นประเด็นดราม่านะครับ จังหวะนั้นเกิดขึ้นในช่วงเซตตัดสิน เวียดนาม challenge หลังมองว่าบอลของไทยตกพื้น แต่ภาพจาก วี เอ อาร์ นะครับ และสายตาผู้ตัดสินยืนยันว่าบีมพุ่งมารับบอลได้ทัน มือแตะลูกก่อนบอลจะถึงพื้น หลักฐานจากกล้องถ่ายทอดสด และมือถือแฟนๆที่อยู่ในสนาม ก็ยืนยันไปในทิศทางเดียวกัน ว่าจังหวะนั้นเป็นแต้มของไทยอย่างบริสุทธิ์ใจ แต่เวียดนามหลายคนไม่ยอมรับผลนี้ครับ แต่หันกลับมาคอมเมนต์ด่าโพสต์ของบีม ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาเวียดนาม มีทั้งคำว่า play dirty เล่นสกปรก และ floor touch บอลสัมผัสพื้น พร้อมกดอีโมจิกดรัวๆ ใส่โพสต์ของเธอแทบทุกโพสต์ครับ จุดเปลี่ยนบีมตอบกลับและโดนโยงการเมืองเพศ บีมเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับ เธอตอบกลับเวียดนามแบบสั้นๆว่า I am a woman ฉันเป็นผู้หญิง ซึ่งอาจจะดูเหมือนเป็นแค่การแสดงตัวตน แค่คำพูดกลับถูกโยงไปไกลมาก โดยเฉพาะประเด็นที่ตอนนี้กำลังร้อนแรงในโลกออนไลน์นะครับ นั่นคือคำถามถึงเพศสภาพของเหงียนที่บินเตียน หรือว่าตู้เย็นตัวหลักของเวียดนาม หลายคนมองว่าคำพูดของบีมเหมือนเหน็บแนม จึงยิ่งทำให้กระแสทัวร์แรงขึ้นเป็นเท่าตัว ปิดคอมเมนต์ยังไม่พอ ทัวร์ตามไปทุกโพสต์ หลังจากสถานการณ์เริ่มตึงเครียดนะครับ บีมจึงตัดสินใจปิดคอมเมนต์ในโพสต์ต้นเรื่อง แต่ดูเหมือนแฟนเวียดนามบางส่วนยังไม่หยุด พวกเขายังตามไปแสดงความคิดเห็นในโพสต์อื่นๆ อย่างไม่ลดละ หนึ่งในนั้นคือคอมเมนต์ว่า Floor Touch ซึ่งบีมก็โต้กลับแบบนิ่งๆด้วยคำว่าเจอกันที่เวียดนาม คำพูดสั้นๆนี้กลายเป็นเหมือนไฟซ้ำเชื้อ เพราะหลังจากนั้นไม่นานนะครับ ในโลกโซเชียลของเวียดนามก็ระอุหนักกว่าเดิม และเริ่มมีคอมเมนต์ที่เลยเส้นไปไกลมาก ขู่ถึงฆ่าชีวิตจุดแตกหักของดราม่าครั้งนี้ มีแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามบางรายนะครับ ถึงขั้นโพสต์ข้อความข่มขู่อย่างโจ่งแจ้งว่า ระวังตัวไว้นะเวลาเธอไปสนามเดี๋ยวรอมันที่เวียดนามดักทางกระทืบให้ตายไปเลยคำพูดแบบนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับเพราะมันเริ่มล้ำเส้นจากกีฬาไปสู่ความเกลียดชังในชีวิตจริงนี่ยังไม่รวมกับข้อความอื่นๆนะครับที่ใช้ถ้อยคำรุนแรงเหยียดเพศเหยียดเชื้อชาติซึ่งไม่เพียงแต่พิมพิชยาเท่านั้นที่ได้รับผลกระทบแต่ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยทั้งทีมอาจจะเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยกับการไปแข่งที่เวียดนามเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่ากีฬาเมื่อขาดวุฒิภาวะของแฟนๆอาจจะกลายเป็นสนามสงครามในทางความคิดครับเรื่องนี้เริ่มจากความไม่พอใจจากผลการแข่งขันลามไปถึงการโจมตีตัวบุคคลเพศสภาพและล่าสุดคือความรุนแรงถึงเวลาแล้วหรือยังที่สังคมแฟนกีฬาทั้งไทยและอาเซียนต้องเริ่มพูดคุยด้วยเหตุผลไม่ใช่แค่ในสนามแต่รวมถึงในพื้นที่ออนไลน์ที่ควรจะเป็นพื้นที่ของความสุขไม่ใช่สนามรบเรื่องนี้มันยังไม่จบนะครับและดูเหมือนว่าจะเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเพราะอีกไม่กี่วันข้างหน้าทีมสาวไทยจะเดินทางไปถึงเวียดนามแข่งขันซีเวียนลีก สองพันยี่สิบห้า สนาม สอง ซึ่งจะเจอกับเวียดนามในบ้านของเขาเองครับใครจะรับผิดชอบถ้าเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นและควีนบีมจะยังยืนหยัดในสนามได้อย่างสง่างามเหมือนเดิมหรือไม่ก็ต้องมาติดตามรอดูต่อไปนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับพรพรรณสวนกลับชัดสยบเกรียนคีย์บอร์ดปมโดนวิจารณ์ยับทั้งที่พาทีมคว้าแชมป์หลังจบศึกวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกนะครับที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด โคราชจังหวัดนครราชสีมาทีมชาติไทยก็โชว์ฟอร์มสุดแกร่งกวาดเรียบสามนัดรวดเหนือฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและเวียดนามคว้าแชมป์สมัยแรกอย่างสง่างามแม้แต่ผลงานในสนามจะยอดเยี่ยมแค่ไหนก็ยังไม่วายมีดราม่าตามมาครับเมื่อเกรียนคีย์บอร์ดบางกลุ่มวิจารณ์ฟอร์มของนักกีฬาไทยอย่างไม่หยุดและหนึ่งในเป้าหมายที่โดนหนักที่สุดก็คือชมพู่พรพรรณเกิดปราดมือเซตเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยครับโดนทั้งที่ได้มือเซตยอดเยี่ยมต้องบอกเลยครับว่าพรพรรณเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่มีส่วนสำคัญมากในชัยชนะครั้งนี้เธอคือคนที่คุมเกมเซตบอลวางจังหวะเกมรุกให้เพื่อนทำแต้มและถึงขนาดได้รับเลือกให้เป็นมือเซตยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์แต่แทนที่จะได้รับคำชมกลับมาต้องเจอกระแสวิจารณ์แบบไม่แคร์ข้อเท็จจริงบางคนบอกว่าเซตต่ำเกินไปบอลไม่สวยไม่คล่องเหมือนเดิมทำให้ล่าสุดนะครับพรพรรณต้องออกมาพูดเองผ่านโพสต์ในโลกออนไลน์ด้วยถ้อยคำตรงไปตรงมาแต่เจ็บลึกพรพรรณพูดแล้วอย่ามัวแต่วิจารณ์ในสิ่งที่ไม่เข้าใจพรพรรณเขียนว่าเธอเลิกพูดว่ามันต่ำอะไรเหอะนะนี่ก็ดึงบอลให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ละและจะบอกว่าตัวเราเล็กจะไปสูงสู้เขาหรอไหล่พังหมดเธออธิบายว่าการเซตบอลไม่ใช่แค่ให้ตัวสูงสวยๆอย่างเดียวแต่มันต้องดูหลายปัจจัยทั้งแรงของลูกความเร็วรูปแบบการรุกและข้อจำกัดทางร่างกายของนักกีฬาเองเห็นไหม ระดับโลกไม่มีใครเขาเล่นสูงเหรอเธอ ตั้งรับแทบจะไม่ทัน เพราะมันเล่นเร็ว ตีทันก็ทัน ไม่ก็แก้แค่นั้น ฉันก็เหนื่อยของฉัน นี่คือเสียงจากปากคำพูดที่อยู่ในสนามจริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่นั่งดูหน้าจอแล้วตัดสินจากภาพช้า ไม่ใช่แค่ใจ แต่ร่างกายก็พังทุกเกม พรพรรณนะครับ ยังเล่าถึงผลกระทบจากการเล่นอย่างหนักว่า ถ้าไหลดี ขอยืมมาให้ตัวตีฉันหน่อย ไหล่พัง เพราะบอลยกนี้ นี่คือการสะท้อนว่าทุกจังหวะที่เซตออกไปต้องแลกกับสุขภาพของตัวเอง เธอไม่ใช่แค่เซตเพื่อให้สวย แต่เธอเซตเพื่อให้ทีมชนะ และเพื่อร่วมทีมที่ปลอดภัย เห็นบีมไหมลอยลมมาใส่อย่างเดียวอ่ะลำบากจะยากละ มาให้ยกสูงอีกที เหนื่อยละ จะได้ถูกใจ เธอไม่ได้ประชดแฟนบอลนะครับ แต่กำลังเปิดมุมมองให้คนมองข้ามว่าการเซตบอลในระดับโลกนั้นเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่แบบเดิมเมื่อ สิบ ปีก่อน สิ่งที่ชมพู่พรพรรณพูดออกมานะครับ ไม่ได้มีแค่ความเหนื่อยล้า แต่มันคือเสียงคนที่เจ็บจากการเล่น และเจ็บจากคำพูด เราควรเริ่มฟังนักกีฬาให้ได้มากขึ้น แทนที่จะรีบพิมพ์วิจารณ์ก่อนเข้าใจบริบทในเกมนี้ ไทยชนะรวด สาม นัด พรพรรณได้ตำแหน่งยอดเยี่ยม แต่เธอยังต้องออกมาปกป้องตัวเองจากเสียงวิจารณ์ที่ไร้ความเข้าใจ นั่นแปลว่าเราอาจจะกำลังเป็นภาระของนักกีฬานะครับ โดยไม่รู้ตัว คำพูดสุดท้ายของพรพรรณนะครับ ชัดเจนและตรงใจ อย่าพูดเยอะเลย เล่นแบบนี้ ชนะแบบนี้ก็พอละ เพราะวันนี้ที่เสียงด่าอาจจะดัง ชัยชนะก็คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดว่า เธอทำหน้าที่ได้ดีแค่ไหนแล้ว นี่ก็เป็นคำพูดของพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับ เป็นกำลังใจให้เธอเสมอ เรามาปิดท้ายกันที่ พลังการเปิดตัวแข้งบิ๊กเนมแอนดรอส ทาวเซนอย่างเป็นทางการครับ พลังการ เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ในศึกฟุตบอล บี วาย ดี ลีกวันฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เปิดตัวแอนดรอส ทาวเซนในรุกชาวอังกฤษมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ ทาวเซนวัย สามสิบสี่ ปีนะครับ เกิดในกรุงลอนดอน เป็นผู้เล่นฟรีเอเจนต์หลังจากหมดสัญญากับสโมสรอันตรายาสปอร์ทีมลีกสูงสุดของตุรกี โดยจะสวมเสื้อหมายเลข สามสิบ ลงเล่นให้กับทัพม้าเหล็กในฤดูกาลที่ถึงนี้ ทั้งนี้นะครับ แอนดรอส ทาวเซน เริ่มจากการเป็นแข้งเยาวชนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ ตั้งแต่อายุ แปด ขวบ ก่อนจะได้ขึ้นชุดใหญ่ ลงเล่นให้กับทัพไก่เดือทองไปทั้งหมด เก้าสิบสาม นัด ยิง สิบเอ็ด ประตูกับ สิบสาม แอสซิสต์ จากนั้นนะครับ ก็ย้ายไปเล่นให้กับอีกหลายทีม ไม่ว่าจะเป็น นิวคาสเซิล ลีด คิว พี อาร์ คริสตัลพาเลซ เอเวอร์ตัน และลูตันทาวน์ ส่วนในนามทีมชาติเคยติดทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชน ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด และชุดใหญ่เมื่อปี สองพันสิบสาม ลงเล่นไปทั้งหมด สิบสาม นัด ยิงไป สาม ประตู สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดแรกของพลังการ เอฟ ซี นะครับ จะออกไปเยือนราชบุรี เอฟ ซี ในศึก บี วาย ดี ลีกวันฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า วันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคม เวลา สิบเก้านาฬิกา ณ สนามราชบุรีสเตเดียม แฟนๆ คิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ